มาครับนี่ Fortuner ในตำนานมาแล้วครับลุยทุกงานไปทุกที่ เฮียออสนะครับนครปฐมเรานี่เองนะครับ108เป็นไงล่ะมานิ่มๆ
ปักปักปักเลยเว้ย
โอ้โหมาแล้วของแท้ทุก หน้าหลังเลยหน้าหลังเลยไปนิ่มๆเหมือนคันเมื่อกี้เลย Fortuner ก็ไปได้ครับสบายๆ โอ้โหนะครับ Fortuner
ยอดสุดยอด โอ้ แน่นว่ะ
โอ้โหแต่ละคันสุดเทพ มีมาอีกไหมโอ้โห นี่ไง เห็นไหมเนี่ยบอก